สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่น้ำตกห้วยหลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง ถนนดีตลอดทางนะ พอมาถึงก็ต้องเดินเท้าอีกนิดนะครับ บรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติสมบูรณ์มาก อากาศเย็นสบายนะครับ เดินแล้วก็เพลินจริงๆ
ตอนนี้สภาพก่อนที่เราจะเดินลงน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางลงยังไม่ถึงตรงจุดชมน้ำตก เดี๋ยวเราไปชมน้ำตก
แค่ได้ยินเสียงน้ำตกจากไกลๆนะครับ ก็รู้เลยว่าเราเดินทางมาถึงแล้ว และนี่ก็คือน้ำตกห้วยหลวงนะครับ น้ำตกขนาดใหญ่สูงเกือบ 40 เมตร น้ำไหลแรงมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้ และตรงบริเวณด้านล่างนะครับ จะมีแอ่งน้ำใหญ่นะครับ และที่พิเศษก็คือมีหาดทรายขาวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำได้นะครับ เหมือนทะเลตั้งอยู่กลางป่า ซึ่งสวยไม่เหมือนน้ำตกที่อื่นเลยนะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่เลยนะครับ คุ้มค่ากับการเดินทางมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ